สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำต้มแซ่บเครื่องในวัวนะคะ จะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เอาน้ำใส่ลงไปในหม้อนะคะ ประมาณครึ่งหม้อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดแก๊สนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอมันเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องต้มแซ่บนะคะ ลงไปนะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ ลงไป 1 ช้อนชานะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลานะคะ ลงไปประมาณ 3 ช้อนนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้มไว้นะคะ ให้เครื่องต้มยำของเรามันเดือดได้ที่นะคะ พอมันเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องในวัวนะคะ ที่เราต้มไว้แล้วนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่นะคะ นี่มิวก็จะซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่นะคะ ลงไปในหม้อที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้มไว้อีกนะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้เครื่องในวัวของเรานะคะ เปื่อยนะคะ พอดีนะคะ นี่นะคะ ก็ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่ถาดใหญ่ๆ พร้อมปรุงรสแซ่บๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เตรียมใส่ลงไปในถาดแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ เราก็จะโรยหอมนะคะ ลงไปเลยนะคะ ลงไปเลยเยอะเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็บีบมะนาวนะคะ ลงไป ประมาณ 2 ซีกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ลงไป 1 ช้อนชาครึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ พริกป่นนะคะลงไปนะคะ ถ้าใครชอบเยอะหน่อยก็จะใส่เยอะๆเลยนะคะ นี่ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ใส่น้ำปลานะคะ ลงไปประมาณครึ่งช้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่บีวัวนะคะ ใส่ไปเพื่อที่จะให้มันขมๆนะคะ เป็นต้มแซ่บนะคะ ต้มแซ่บขมๆเลยนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ต้มแซ่บเครื่องในวัวนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ